สวยครับสวยสวย บรรยากาศยามค่ำคืนของอำเภอธาตุพนมครับพี่น้องอำเภอธาตุพนม ครับ เปิดเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ ครับ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนครับของ อำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง ครับสวยเลยทีเดียว ประดับประดาด้วย ฟืนไฟครับ เป็นงานพระธาตุพนมครับ มองเห็นไฟพระธาตุเหลืองอร่ามไปเลยครับพี่น้อง ครับ เบิ่งยามค่ำคืนแฮ่งงามครับเพิ่นประดับประดาด้วยไฟ ครับตอนแลงๆนี่ครับ มีนกมีหนูเสียงนกเสียงหนู เข้า คอกเข้าแหล่งเข้ารังครับครับ บินเข้ารัง อยู่ในบริเวณวัดพระธาตุนะครับ เสียงนกหนูปูปีเจี๊ยวเจ้าเจี๊ยวเจ้าเด้อครับ ม่วนซื่นคือกันว่าเพราะว่ามีบุญ <laughs> ครับ
แม่จะได้
นกเสียงหนูแข่งกับเสียงพระเทศน์ครับ
แม่คน
เสียงพระเทศน์เสียงเพิ่นให้พร
เรา
แล้วก็ญาติโยมมาทำบุญนะครับพี่น้อง มาทำบุญสุนทานครับก็ทยอยกันมาแล้วครับพี่น้อง
เกือบให้วันตาย ที่ท้องแท้เท่าไร
ตอนแลงๆเป็นบรรยากาศ
ได้หมด
ของวันที่ 16ครับ
แม่อุ้มท้องว่าจะคลอดรอดเป็นค
16ก่อนมื้อเปิดงานครับพี่น้อง มา
น แต่ก็จนบัดน
เก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ
ี้ ท้องไทย
เพราะว่า
แม่ขีดเขียนผ่านใจ
ตื่นมามื้อเช้านี่ก็ต้องเป็น
ในวันนั้
มื้อแห่อุปคุตนะครับ
น
แต่ยามกลางคืนของมื้อนี้ก็รู้สึกว่าหลายพอสมควร
วันลูกจะร้องกันผ่องใส
ญาติโยมพ่อออกพ่อตนเพิ่นมารอ
ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ
แห่อุปคุตอยู่ครับ อุปคุตก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง
ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา
ครับภายในวัด พระธาตุพนม
ไฉนจึงเรียกกันว่าวันเกิด
ยามกลางค่ำกลางคืนครับยามค่ำกลางคืน
วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า
หลายคนมากก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับเก็บที่ระลึกครับ ป้ายพระธาตุยามคืนงามงามเลยพี่น้องเหลืองอร่ามขนาดเลย
คำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมา
ครับพระสงฆ์องค์เจ้าที่มาจากต่างจังหวัดก็
ให้มารดาคนเป็นสุขจึงถูกแท
มา เยี่ยมมาชมมา
น
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยครับ
เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะ
ออกตนแม่ชี
ควรที่จะ
เพราะว่ายามกลางค่ำกลางคืนก็บ่ค่อยร้อนครับ
คุกเข่ากราบเท้าแม
เหมาะสำหรับว่าออก่มาเดินเล่น
ระลึกถึงพระคุณโอ้คุณแม่
แล้วก็ทำบุญสุนทานครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งฟืนเบิ่งไฟ
อย่ามัวแต่จัดงานกับงานตัวโทษกรรมใด
ถ่ายรูปถ่ายรอยก็สวยเลยครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ดีเลยทีเดียวครับ
ที่ลูกได้สลัดพลั้งพลาดประมาทลืมเผลอ
บ่ร้อนบ่หนาวอากาศดีเลยทีเดียว
ด้วยกายวาจาและจิตใจ
ได้ฟังเสียงนกเสียงหนู
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
บินเข้ารังครับ
ทั้งที่มีเจตนาและหาเจตนามิได
สิเป็นนก กระจิบนกกระจาบน้ก
อันเป็นมูลเหตุ
ทิละนะครับของ
ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียใจ
บริเวณ พระธาตุพนมครับ
ร้องไห้หลั่งน้ำตา
ก็สิเฮ็ด
เพราะการกระทำไม่ดีของลูก
รังเฮ็ด อันนั้นอยู่แถวๆวัดนี่นะครับพี่น้อง
ลูกขอกราบอโหสิกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆของวัดพระธาตุครับ
ลูกขอกราบอโหสิกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ตอนค่ำคืน สวยสดงดงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง
ลูกขอกราบอโหสิกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วย คุณใด
ได้ไปมาก็เก็บ
บุญกุศล
ภาพถ่าย ไว้เป็นที่ระลึกครับ ก่อนหน้าพระธาตุก็มีก็ ดอกไม้ดอกตอก บูชมบูชานะครับ ภายใน คือว่าบรรยากาศมื้อแรกก็คึกคักพอสมควรครับพี่น้อง มื้อแรก ครับ ขายสิ่งขายของ ผู้คนประชาชนทั่วไปก็ ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันครับพี่น้อง เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนก็มันบ่ค่อยร้อนครับ บ่ค่อยร้อน ต่างมาออกมาย่างเล่นย่างหัวนำครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ผู้คนมา เดินเล่นตอนแลงๆครับพี่น้องครับของเล่น เด็กๆเด็กน้อยนี่โอ้ยล่อตาล่อใจขนาดเลยครับครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ <laughs> พ่อแม่ถ้าได้พาลูกพาเต้ามาเที่ยวงาน บุญอำเภอธาตุพนมนี่ ต้องเตรียมเงินมาไว้หลายๆเลยครับพี่น้องของเล่นของ ซื้อของขายนี่หลายแท้ๆ เบิ่งรอบๆครับพี่น้อง พาเลาะเบิ่งรอบๆอันนี้เป็น พญานาคครับเป็นพญานาค พาไปไหว้ ตรง พญานาค ตรงค่ำคืนนี่ครับค่ำคืน ครับ ตรงหัวพญานาคตรงค่ำคืน สิมีสะพานเข้าไป แล้วก็มีของ ขายเป็นพวงมาลัยเป็นของเซ่นไหว้นะครับเพิ่นน่ะขายทางหน้าครับ เพิ่นบ่ให้เข้าไปขายทางในครับอันนี้ ครับ ขายทางหน้าครับเป็นปูเป็นปลาเป็นพวก ปลาไหลนี่ครับ เป็นของปล่อย สะเดาะเคราะห์นี่ครับประมาณนั้นนะครับพี่น้อง ครับ เบิ่งตอนกลางคืนแสงไฟนี่สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง เป็นสะพานย่างเข้าไปครับ เป็นสะพานย่างเข้าไป ครับ เข้ากับบรรยากาศ แสงของพญานาคเนี่ย สวยเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ เบิ่งรอบ
พญานาค
ๆรอบๆแสงฟืนแสงไฟ
นาคราช
สงบร่มเย็นขนาดครับพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำคืน ครับ
ว่าเลย
สวยอีหลีครับพี่น้อง
ผม
ครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆอำเภอธาตุพนมครับ มาเลาะลมเล่นเลาะชมครับนี่ครับ
สวยงามเดียว
เป็นพญานาคครับนี่เป็นพญานาค
ไป ค่ำคืน
เขากับแสงไฟนี่โอ้ยแม่นสวยอีหลีครับพี่น้อง ต่อกับแสงไฟนี่ก็ได้ นี่เขามาเห็นไกลๆแฮงงามครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจขนาดเลย
ขอพร จากพญานาค
พญานาค
ครับ
สามารถมากราบมาไหว้ได้ครับยามกลางค่ำกลางคืนก็ได้ครับ เพิ่นเปิดให้เข้ามากราบนมัสการแล้วก็ สักการะบูชานะครับ องค์พญานาคแล้วก็
พระพุทธ
พระพรหมนะครับพระพรหมครับ สิมีเป็นจุดให้มองไหว้นะครับขอพรนะครับ แสงปืนแสงไฟ สว่างไสวดีครับ สว่างไสวดี บ่มืดครับขนาดยามกลางคืนยังบ่มืดครับ เป็นบรรยากาศที่ดีเลยทีเดียวครับ องค์พญานาค ตอนกลางคืนก็สิออก สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งครับ เขาครับแสงฟืนแสงไฟ เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียว ผู้คนหรือนักท่องเที่ยวสิเข้ามากราบมาไหว้ได้ครับยามกลางค่ำกลางคืนก็ได้ เพิ่นบ่ได้ปิดครับเพิ่นบ่ได้ปิด ครับ เป็นองค์พญานาครอบๆนี่รอบโบสถ์นี่ครับพี่น้อง แสงฟืนแสงไฟสวยเลยทีเดียว ครับ สวยงามครับสวยงาม
สวยสดงดงามเลยทีเดียว
เบิ่งไกลๆแฮงสวยครับพี่น้อง ครับ เข้ากับแสงไฟนี่แฮ่ง เข้ากับบรรยากาศเลยทีเดียวครับพี่น้อง <laughs> ครับ เป็นองค์พญานาคครับ เป็นองค์พญานาค มองไปก็สิเห็น พระธาตุพนมอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งของหนองสระครับ เบิ่งไกลๆแฮ่งสวยครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งไกลๆนี่ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนี่ครับพี่น้องถือกับแสงไฟนี่แฮ่งตระการตาขนาดเลยนี่ สีสันของเกล็ดพญานาคครับ พญานาคนี่ ได้มาสัมผัสได้มาเบิ่งไกลๆนี่แฮ่งสวยงามครับ จนบรรยายบ่ถูกพุ่นแหล้วครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง ตรงข้ามไปก็สิเป็นศาลพระพรหมครับศาลพระพรหม สิมองทะลุไปเห็น องค์พระธาตุนะครับ องค์พระธาตุ เบิ่งผู้คนยังมากราบไหว้สักการะขอพรนะครับ บูชา ครับ ผู้สิมาทางไกลผู้สิมาทางใกล้ เขามาขอพรจากองค์ ปู่พญานาคครับ อันนี้เป็นปู่ศาลพระพรหมครับศาลพระพรหม ครับเบิ่งรอบๆบรรยากาศยามค่ำคืนครับครับ สิมองเห็น องค์ พระธาตุพนมนี่สวยเลยทีเดียวครับตอบรับกับ น้ำ ที่ เป็นหนองสระครับเป็นหนองสระที่เดินเข้ามาเป็นสะพานเดินเข้ามาหาองค์พญานาคครับครับ เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ รอบๆ แสงฟืนแสงไฟ ระยิบระยับรอบๆองค์พระธาตุครับพี่น้อง นี่ครับ มองเห็นแสงสีนี่สวยเลยทีเดียว เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของอำเภอธาตุพนม มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำครับ ครับ บรรยากาศเย็นสบายเลยทีเดียวลมว่อยๆยามมื้อแลงก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศของเล่นของหัว ตาม บริเวณงานครับบริเวณงาน เด็กๆเด็กน้อยนี่มักขนาดเลยแหละครับชิงช้าสวรรค์ครับพี่น้องครับ ชิงช้าสวรรค์ เป็นของคู่กันกับงานวัดครับ ต้องมีครับ <laughs> งานวัดงานวาแต่ละหม้องละแจละบ่อนต้องมีชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าม้าหมุนรถบัมนะครับนี่ครับ เด็กน้อยเนี่ยม่วนเลยทีเดียวนะครับนี่ เข้าไปเล่น เต้นดึงๆเลยแหละครับนี่ บรรยากาศยามค่ำคืน ครับ เสียงคือกระทึกคึกโครมเลยแหละเขามาหม้อง ชิงช้าสวรรค์นี่ครับ เดินเล่นเดินหัวไปครับนี่ครับ เป็นมุมของ แกะครับ แกะนี่ก็เด็กน้อยมักเป็นมักคือกันนี่ก็ได้ เป็นแกะ เป็นแกะเป็นแพะเป็นกระต่ายเป็นหนูนี่โอ้ยเด็กน้อยมักเลยเนี่ย สวยงามครับนี่กระต่ายครับนี่นะ <laughs> ครับ แต่มันก็สวยจริงครับพี่น้อง กระต่อกระต่ายครับ เป็นเกมเล่นยิงปอกยิงปืนยางนี่มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ครับ อันนี้เป็น กุ้งครับเป็นตกกุ้ง สามารถ ตกเอากุ้งได้ครับ เป็นเหยื่อตกกุ้งครับเด็กน้อยก็มักคือกันนะครับมันก็ได้ ตกกุ้งตกปูตกปลานี่ครับ กุ้งตัวน้อยๆนะครับ เป็นกุ้งสีครับเป็นกุ้งสี ผมบ่มั่นใจว่าไผตกได้เอาไปเลยบ่หรือจั่งใดบ่นี่ก็ได้ แต่ส่วนมากหั้นสิบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นเหยื่อเพิ่น กุ้งเพิ่นสิเกลือเหยื่อไว้แล้วมันสิบ่ค่อยกินปานใดครับ บ่มั่นใจคือกันว่าได้เลยบ่หรือจั่งใดนะครับ นี่ครับเป็นการผ่อนคลายไปอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ทางนี้กระต่ายครับอันนี้นะ เด็กเด็กน้อยซื้อของมาให้มันกินอ้าวพอได้เบิ่งได้แยง เป็นนมครับจำหน่ายนมไปในโตครับ เด็กน้อยตื่นเต้นดีครับพี่น้อง มีฮอดหมูเลยครับพี่น้องหมูน้อย <laughs> เป็นตาฮักตาแพงแท้ใดพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ นี่หนู สิมีเหยื่อให้กินพร้อมกันครับ หมูน้อยครับหมูพันธุ์สวยงาม นี่ครับ ครับ <laughs> บรรยากาศรอบๆครับบรรยากาศรอบๆชิงช้าม้าหมุน รถบัมนะครับนี่ สวยงามทีเดียวครับพี่น้องถูกใจเด็กๆเด็กน้อยนะครับ กำลังเตรียมการเตรียมงานอยู่ก็มีครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศของงานวัดแบบแท้จริงเลยครับนี่ครับ งานถาด <laughs> งานอำเภอธาตุพนม ครับ คือเห็นแต่สมัยยังน้อยๆครับเล่นรถบัม ชิงช้าม้าหมุนนี่โอ้ยคักแท้ สวยงามครับเพิ่นประดับประดาด้วยฟืนด้วยไฟ ครับ บรรยากาศของงาน วัดพระธาตุพนมครับวัดพระธาตุพนม มี7มื้อ7คืนนะครับ7มื้อ7คืน มื้อนี้ ยังบ่เริ่มงานครับผมมาเลาะเบิ่งเล่นเลาะหัวแล้วเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำ เป็นมื้อแรกๆยังบ่เริ่มงานเลยครับ เพิ่นสิเริ่มงานมื้ออื่นครับพี่น้อง เริ่มงานมื้ออื่น คันมื้องานแท้ๆคนแฮ่งสิบ่ให้เว้าแล้วนี่เต็มเลยล่ะครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศ ตอนค่ำคืนของ งานวัดพระธาตุพนม มาฝากมาต้อนพี่น้องครับ มี พวกนักท่องเที่ยวออกมาเลาะเล่นเลาะเบิ่ง ยามกลางค่ำกลางคืนก็หลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนค่ำคืน ดีเลยทีเดียว ครับ ของสิ่งของขายอุ้ยสวยงามดีเลยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นติ๊บข้าวครับ ติ๊บข้าวหลากหลายสิ่งหลายอย่างครับนี่ ขออนุญาตเจ้าของร้านเพิ่นเข้ามาถ่ายครับ เพิ่นก็ว่าเชิญเลยเชิญเลยเพิ่นว่าครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งครับมีติ๊บข้าวติ๊บน้ำสวยดีครับพี่น้อง หลากหลายขนาดเลยนี่ครับ เป็นเครื่องจักสานครับร้านนี้หลายที่สุดครับนี่ ตั้งแต่ผมเดินผ่านๆมาเนี่ย เพิ่นมาเปิดร้านออก ขายอยู่อำเภอธาตุพนมครับเป็นเครื่องจักสาน มีพวกหวายมีพวกหมวกหยังต่างๆนี่ครับพี่น้องนี่เบิ่ง ติ๊บข้าวก็ติ๊บข้าวบักใหญ่พุ่นเด้ครับนี่น้อง ติ๊บข้าวเป็นไหลบ่หรือจั่งใดนี่ผมก็ได้นี่ครับ สวยเลยทีเดียว เป็นติ๊บข้าวแบบสวยงามเลยนะครับ เบิ่งพวกหมวกพวก กุ๊บพวกหยังนี่เพิ่นมาออกร้านสวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง อยู่บริเวณ งานพระธาตุพนมครับงานพระธาตุพนมครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเบิ่งมาชมร้านเพิ่นได้เด้อครับพี่น้อง เปิดร้านอยู่ทางงานบริเวณงานครับ ครับเป็นเครื่องจักสานและเครื่อง ของใช้แบบ ครัวเรือนนี่ครับแบบครัวเรือนนี่ครับ ติ๊บข้าวน้อยๆพอดีงามเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ติ๊บข้าวสวยงามนี่ ครับ ผมเองก็ยังว่างามครับนี่ครับมีติ๊บข้าวแปลกๆก็หลายครับพี่น้องนี่ แม่นสานคักสานแหน่ดีผมก็ได้ว่า <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีนะครับเข้ามาถ่ายทำได้เลยครับเพิ่นว่าครับ แต่ผมบ่ได้เก็บเสียงไว้เพราะว่าเสียงเพลงข้างๆเพิ่นเปิดเสียงดังเข้ามาเดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์อีกครับพี่น้อง ก็เลย ตัดเสียงออกไป <laughs> นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศหลายๆหม่องหลายๆแจ้ครับนี่ครับ เดินเบิ่งเดินชมก่อนสิฮอดมื้อเปิดงาน คือมื้ออื่นเช้านี่ก็เพิ่นสิเปิดงานนะครับ เปิดงานแห่อุปคุต มื้อแรกๆนะครับนี่ครับ ทางร้านค้าร้านหยังเพิ่นก็สิมาเปิดก่อนครับ หลายสิ่งหลายอย่างเอามาให้เบิ่งให้ชมครับ ฝากพี่ฝากน้อง ถือว่าเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนครับยามค่ำคืน อันนี้ก็นกกระทาหมุนครับนี่ครับโอ้ยหมุนแบบบ่หวาดบ่ไหวคือกันนี่ก็ได้
คือ ไก่หมุน
ครับ หอมเลยทีเดียวครับพี่น้อง เป็นนกกระทาหมุน เป็นมอเตอร์นะครับพี่น้องมอเตอร์ <laughs> ห่างไปหลายหม่องหลายแจครับผ่านไปหลายหม่องหลายแจ เพราะว่างานพระธาตุนี่ รู้สึกว่าสิกว้างขวางพอสมควร รอจนเมื่อยพู้นนะครับพี่น้อง รอจนเมื่อยขาพู้นแหละ มีทั้งแจใต้แจเหนือ มุมกลางนะครับของเล่นเด็กๆเด็กน้อยนี่โอ้ยล่อตาล่อใจขนาดเลย ครับ เป็นหมากปิ่นครับเป็นหมากปิ่น เป็นหมากปิ่นที่โยนขึ้นไปเทิงฟ้าแล้วมันก็สิตกลงมาเป็นแสงครับนี่ครับ นี่เพิ่นเดินขายอยู่นี่ครับมันแมบๆๆๆอยู่นี่ <laughs> นี่เป็นของเล่น ในเด็กน้อยครับนี่ อันนี้เป็นมุมของอำเภอธาตุพนมอีกมุมหนึ่งครับนี่นะ แสงฟืนแสงไฟสวยเลยทีเดียว นี่ครับ ถ่ายเบิ่งหลายๆหม่องหลายๆแจ ครับ ถือกับแสงฟืนแสงไฟแฮงงามครับพี่น้อง ครับแสงฟืนแสงไฟแฮงงาม กำลังเตรียมการเตรียมงานอยู่ เพราะว่าผมมาเก็บภาพบรรยากาศก่อนมื้อแห่อุปคุตครับ แห่อุปคุตนี่ครับ ตอนหัวแลงๆอยู่หน้าพระธาตุครับนี่ ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับ ผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยมากราบมาไหว้พระธาตุพนมครับ บ่ขาดสายครับนี่ก็ได้บ่ขาดสาย ถือว่า เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ บ่ร้อนบ่หนาวครับบรรยากาศ เย็นสบายเหมาะสำหรับมาทำบุญสุนทานครับพี่น้องครับ พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมาเลาะเล่นเลาะชมครับ เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียว ตอนค่ำคืนอำเภอธาตุพนมครับ ของเล่นของหัวเพียบเลย ครับ มองเห็นป้ายพระธาตุนี่แฮงสวยครับพี่น้อง ของเล่นของหัว ของเด็กๆเด็กน้อยนี่ครับเดี๋ยวเพิ่นสิโยนขึ้นไปนี่ครับของเล่นน่ะ <laughs> ของเล่นโยนขึ้นไปมันสิเป็นแสงครับ ครับ ยิงขึ้นไปยิงขึ้นไปนี่นะสิตกลงมาครับ เป็นแสงตกลงมาเนี่ยนี่ครับ <laughs> เด็กน้อยนี่มักเป็นมักแหละครับพี่น้อง เป็นหนังสติ๊กยิงขึ้นไปครับ ยิงขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาก็เป็นแสงครับ ครับเป็นของเล่นของหัวนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ บรรยากาศงานวัดพระธาตุครับพี่น้อง พระธาตุ ฮอดมื้อจริงนี่แฮ่งสิหลายแหละคนแถวนี้บริเวณนี้น่ะ แทบสิย่างบ่ได้พู้นล่ะครับ แต่ยังบ่ฮอดมื้อจริงก็ยังหลายพอสมควรแล้ว ยังหลายพอสมควรแล้วนะครับ เลาะเบิ่งเลาะชมหลายๆหม้องหลายๆแจครับ ผู้บ่ได้มาก็มาเบิ่งคลิปผมนี่ก็พอได้คิดออกว่าไปมุมนั้นแจนี้ <laughs> ถ่ายเบิ่งหลายซอกหลายมุมครับนี่ ของค้ำของขายเพียบเลยครับนี่ก็ได้ บรรยากาศงานพระธาตุพนม ปี 2567 ครับพี่น้อง ครับ เป็นมื้อก่อนมื้อสิเปิดงานเพิ่นครับ เปิดงานคือมื้ออื่นนี่แฮ่งสิหลายล่ะคนนะครับ ทางนี้เป็น หม้องศาลพระพรหมครับนี่ศาลพระพรหม ศาลพระพรหมตอนค่ำคืน ก็มีผู้มากราบมาไหว้สักการะบูชาและ ขอพรคือกันครับพี่น้องนี่ เบิ่งบรรยากาศศาลพระพรหม นี่ตอบกับองค์พระธาตุพนมครับแสงฟืนแสงไฟ องค์พระธาตุพนม ครับ สวยนะพี่น้อง เข้ามาได้กลิ่นหอมครับ หอมธูปหอมเทียนครับพี่น้อง ครับ ผู้คนเข้ามากราบ ขอพรบ่ขาดสายครับนี่ก็ได้ นี่ครับ เป็นบรรยากาศของศาลพระพรหมครับนี่ก็ได้ เบิ่งของค้ำของขายรอบๆครับนี่ เป็นพิณเป็นแคนเป็นกลองครับ เป็นมาวาง ขายเป็นบูธ ของพื้นเมืองครับนี่ครับ พิณเป็นแคนเป็นโหวดแบบ เป็นเครื่องดนตรีครับพี่น้อง ของดนตรีชนิดต่างๆของภาคอีสานครับครับ อันนี้โหวดครับโหวดน้อย เป็นพิณเป็นแคนข้างในครับ เป็นของเครื่องเป่าเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นเครื่องจักสานคือกันทางนี้ก็ได้ครับพี่น้อง มีหวดมีหม้อมีติ๊บข้าวนี่ครับ เป็นของเครื่องครัวครับนี่ก็ได้ มีกะตามีกาซ่า ของเล่นของเด็กเล็กเด็กน้อยนี่มีเพียบคือกันครับฝั่งนี้ก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งของศาลพระพรหมครับทางนี้ นี่ครับ บรรยากาศฝั่งทางนอก ทางนี้สิปิดถนนเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นการเป็นงานเพิ่นสิปิดถนนให้ พ่อค้าแม่ขายนี่วางขายได้ตามท้องถนนได้เลยครับ มีของซื้อของขายเพียบคือกันก็ได้ครับ เป็นบรรยากาศ ยามค่ำคืนของอำเภอธาตุพนม ที่มาเลาะเบิ่งเลาะชมครับ ถือว่าเอาบุญมาฝากแล้วหาภาพบรรยากาศ งานบุญมาฝากพี่ฝากน้องครับ ของซื้อของขายของอยากของกินเพียบแล้วแต่ไผ ซื้อหยังก็สรรหาเอาได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง อำเภอธาตุพนม นี่ครับเป็นไก่หมุนครับไก่หมุนนกกระทาหมุนนี่หมุนแบบบ่หวาดบ่ไหวเลยครับพี่น้องนี่ครับ ตั้ง4แถวเลยครับทางนี้ <laughs> โอ้นี่ครับเสียบหลายๆตัวหมุนทีเดียวเลยครับนี่หอมเป็นหอมเลยพี่น้อง ขายดิบขายดีเป็นพิเศษครับ ขายดิบขายดีเป็นพิเศษ เบิ่งหลายหม่องหลายแจหลายบ่อนครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศค่ำคืนของอำเภอธาตุพนมครับ ท้ายคลิปนี้ก็สิขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ